เราเคยถูกเกลียดด้วยแหละ เพราะว่าคำพูดของคนอื่น แล้วเราก็เคยถูกมองว่าไม่ดี จากคำพูดของคนที่ไม่รู้จักตัวตนจริงๆของเราด้วยซ้ำเราแก้ไขมันยังไงรู้ไหม เราเลือกที่จะไม่แก้ตัว แล้วก็ไม่ทำให้ใครเนี่ยต้องมารักเราด้วย เราใช้ชีวิตของตัวเองเลยอะปล่อยให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เวลาที่เราให้ใจใครไปแล้วจริงๆ เราจริงใจกับเขานะ และถ้าหากว่าวันไหนที่เราไม่ได้ความจริงใจกลับ แล้วก็แค่ดึงมันกลับเท่านั้นเอง ไม่เห็นจะยากเลย ข้อเสียของเราอ่ะ มันอาจจะมีเยอะนะเว้ย แต่รู้อะไรไหมว่า เราไม่เคยทำลายใคร สุดท้ายแล้วเนี่ย เรายอมที่จะถูกเกลียด มากกว่าที่จะไปนั่งอธิบายชีวิตของเราให้ใครฟังอะบ๊ายบาย